นี้เราจะมาฝึกเล่นปืนใหญ่กันค่ะ เริ่มจากแก้วนะคะจากพลาสติกธรรมดาเลย ใส่ไทเกอร์ลงไปด้วย มากันมากันเลย สามสองหนึ่ง
ไม่แล้วปืนใหญ่เล่นยังไงคะ มันเป็นยังไง
ก็คือต้องเหยียบตรงนี้นะคะ ลมก็จะขึ้นขึ้นขึ้นมา แล้วก็มาดันนี้ออกมา เดี๋ยวอีกทีนะคะ
เอาเลยค่ะ
อันนี้ เป็นลูกบอล กับไทเกอร์แล้วนะคะ ลูกบอลกับไทเกอร์ยัดเข้าไป
อย่าพึ่งค่ะ
สามสองหนึ่งแล้วนะคะ สามสองหนึ่ง จุ๊เอามัน
โอเค แล้วใส่อะไรเข้าไปได้บ้างคะเนี่ย
แค่ แค่ได้ที่ไทเกอร์กับลูกบอลแล้วก็ถุง อะไรก็ได้อะค่ะ
อ่าค่ะ
เอาใหม่นะคะ ฉันจะใส่ไปทุกอันเลยค่ะ แล้วก็ นี่ นี่ ห่างๆนะคะเราจะยิงแล้วนะสามสองหนึ่ง เอาดังไปถึงห้องนั้นเลยขอโทษนะคะทำไมสามสองหนึ่ง
โอ้โห
เฮ้ยบินไม่นั่นเลยอะ
บินไปเลยนะคะ
โอเคค่ะเอาใหม่นะคะหนุกอะค่ะหนุกอะหนุกอะค่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ
ใส่อะไรอีกคะเนี่ย
ใส่ไทย
ใส่ตุ๊กตาไทเกอร์เหรอฮะ
ไม่ใช่ไม่ ใส่แก้ว
โอ้ ทดลองใส่แก้วด้วย
ใส่แก้ว
โอ้โห
แล้วก็ลูกบอล
โอ้โห อ่า ดูซิจะพุ่งไหมนะคะ
ทรี ตอนนี้ระเบิดกำลังจะทุ่มสามสองหนึ่ง
ไปเลย โอเค เท่านี้ก่อนแล้วกันนะ
เอาเดี๋ยวก่อนไอ้ย
อะไรอีกคะ อะไรคะ อ่ะ
ขอเล่นนานๆได้ไหมอ่ะ
ก็หมายถึงคลิปไง แค่นี้ก่อนนะคะ
ไม่เอา
อ่าอ่าอ่าค่ะ
เอาเยอะๆเลยนะ
ใส่เลยคะ
แก้ว
โอเคค่ะ
ฟอย
ถุง
ถุงอะไรก็ได้ แล้วก็ใส่ลูกบอลไป ทดลองกัน three two one ก็ระเบิดไปเลย
โอ้ย โอ้แรงกันนะเนี่ย แรงกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอใส่อีกได้ป่ะ โอเค
โอเค ปิด ปิด ปิดด้วย ปิดด้วยเทปนี้แล้วกันนะคะ เอ้ย จบคลิปนี้ด้วย ยิงครั้งนี้นะคะ โอเคค่ะ
ยิงไม่โดน